สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่บ้านกันนะครับ วันนี้จะมาทำ ท่อ ระบายน้ำ ติดตามกันนะครับ อุปกรณ์ของเรา นี่ในไร่ ในไร่ที่ เราจะเข้ามาทำ เข้าไร่กันครับ ไปเลย วันนี้อากาศดี เหมือนเหมือนฝนจะตก ตรงนู้นนะครับที่เราจะเข้าไปทำกัน อุปกรณ์ของเรา เดี๋ยวเราจะระบายน้ำ ในบ่อนี้นะครับ จะไป บ่อนู่น สองบ่อที่ขุดปีนี้ และตรงนู้นมีอีก สามบ่อนะครับ น้ำจะค่อยๆไหล ไปเรื่อยๆ จากบ่อนี้ สองลูกตรงนี้มีสองลูก นู่นอีกสามลูก ทำทางเชื่อมกัน ห้าลูกนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำเชื่อมทำเชื่อมกัน ตรงนี้ ออกมานี่ ไหลเข้าไปนู่น เข้าลงบ่อนู้นแล้วก็นี่อีกบ่อหนึ่ง นี่อีกบ่อหนึ่งข้างหลังต้นไม้นู้นอีก หนึ่งบ่อสองบ่อตรงนี้ครับ เดี๋ยวขนอุปกรณ์ก่อนครับ เดี๋ยวให้อาหารปลาก่อน น้ำก็จะไหลเข้าจากขวดนู้นเข้ามานะครับ ขวดนู้นจะเป็นทางน้ำ ไหลเข้ามาทางนี้ ตรงนี้ก็จะ ถัดดันดินไว้เป็นคันให้สูง ให้สูงแล้ว อันนี้เพิ่งทำใหม่ยังไม่รู้ว่าจะน้ำจะสูงแค่ไหน อันนี้ปลาปลาตะเพียนปลา ปลานิล ปลาตะเพียนนี่มาอยู่เองปีนี้ออกลูกเยอะมาก ตรงนู้นก็จะมี นกกระจาบ หลังนกกระจาบหลายหลังเหมือนกันเพิ่งมาทำรัง ตรงนี้ ตรงนู้น เดี๋ยวไปขนอุปกรณ์ก่อนครับ อุปกรณ์ของเรา โควิดก็จะอยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนไม่ได้พาไปเที่ยวไหน อยู่ในไร่ อันนี้ปลูกยูคาไว้ อุปกรณ์ของเราก็ นี่ครับ เชื่อมต่อ ต่อ เดี๋ยว จะมีท่อท่อเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมาจากตรงบ่อ แล้วมาทำนี้ ไปนี่ เป็นทางน้ำ เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอทำงานก่อน